ขอเสียงคนที่ถือเลขมืออื่นเลยจ้า ได้ตัวไหนเนาะ สี่ห้า โอ้ย ขอบพระคุณมาทุกใบกำลังใจทุกดวงครับพี่น้องที่ทำที่มาอุดหนุนสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยวันนี้ครับขอขอบพระคุณพระประแดงโปรโมชั่นด้วยนะครับขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ เมื่อนี้ให้โอกาสกับคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยได้มาทำการแสดงนะครับส่งท้ายอีกหนึ่งวันนะฮะ ของพระประแดงโปรโมชั่นพรุ่งนี้ที่หมอชิดสอง เสียงดังๆเป็นกำลังใจให้แน่ หมอลำจากจังหวัดมหาสารคามกับการออนทั่วรอบแรกปีที่เจ็ดของหมอลำใจเกินร้อย มาฝากซื้อฝากเสียงกับพี่น้องมีบุญกฐินผาปากลับขึ้นเมื่ออีสานบ้านเฮาอย่าลืมคือทอดคิดถึงหมอลำใจเกินร้อยครับราคาเป็นกันเองครับหลังจากนี้นะฮะก็จะกลับไปเดินสายตามงานบุญประเพณีอยู่อีสานได้กลับมาหาพี่น้องอีกเดือนหนึ่งก็คือเดือนกุมภาพันธ์และก็เมษายนนะฮะช่วงนี้พี่น้องก็สลับสับเปลี่ยนกระพงอื่นๆก็สิทยอยลงมารับใส่พี่น้องนะครับฝากศิลปินทุกชีวิตไปเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องครับจากนี้ไปเกือบสองชั่วโมงเต้ยอย่างเดียว อาจารย์นักดนตรีนะครับโอ้ อาจารย์โทนี่ใส่ลงหำเราคางหนึ่งนะครับ อีกคางหนึ่งกำลังสิได้หาขีดอีกคางหนึ่งอีกกิโลหนึ่งแล้ว นะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆพรุ่งนี้ก็ขอให้ถูกหวยทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้รวยก่อนปีใหม่ทุกๆคนนะครับ เอาลำเพื่อนลำเพื่อนอาจารย์ยาวไปเรื่อยๆจ้า ไอ้บอย ละนั่งอยู่เทียงหน้า น้อย ยามตะเวนคอยลอยเสียงคอยพวมสิคาม อุกใจดี ยามตะเวนตำต่ำได้ยิน เสียงนกทองไว้ดังก้องสนั่นมา หลักได้ดังลมพีฟ้า กับเนื้ออุ่นหยดเงินเพียง เดี๋ยวนี้เพียงแต่เราเขา แม่นบ่มี เข้ามาไกล ตัวตัวตัว ขอเสียงคนอยากเสียตัวได้แล้ว เมาหรือยังเมาหรือยัง เออ เออ มากับแม่สอยแม่โอ้โอ้
จอย จอยจอยยิ้มจะงามงามของใหญ่ใช้ใบหน้า ยิ้มจะสวยสวยหว่างขาใช่ตาหวานยิ้มจะแก่แก่ลีลาอยู่ได้นานประสบการณ์ต้องผ่านชายหลายๆคน
เต้นเต้นเล่นเป็นอีเมลเต้นจะเล่นเป็น
แต่ว่าอายุข่อยว่า
ให้เจ้าว่าคอยว่าอะไร
จอยจอยเต้นเล่นเป็นนี่แม่เต้นก็เล่นเป็นน้องนี่นะหนึ่งเขาก็ว่าเป็นลวกผักก็ว่าเป็นวัดไม่เอ็นเขาท้องน้องยังยุ่มหักเป็นน้ำเลย
กินจังไหนจังจังสิเขาไปอยู่ในท้อง
เอากระโดดเอาตัวเนาะ คุณกระรวยเขามาในกระยุ่มมา
เอาอีกแน่เอาอีกแน่
จอยจอยอันกระเทยอย่างเราอกสามศอกโดนชายหลอกมาแล้วก็หลายหนถึงจะเจ็บเพียงใดไม่กังวลเจ็บก็ทนผู้ชายหลอกต่อจากนี้
โอ้สอยถึงใจไส้แท้เลยล่ะ ไส้แท้บางประกงแจ๊กกี้สอยแน่
สอยสอยพี่น้องฟังสอย คนว่านกทวิตเตอร์ นกทวิตเตอร์โตสีฟ้าฟ้า
เออ
บินขามฝ่ายคอย ผู้ใดว่าบ่อยสีริชัยหำหน่อยขอเสียงเลยเร็ว
เอาแจ๊กกี้คนจะได้จังหวัดจากหลายแท้
แต่ก็เห็นอยู่ใส่
เอาพอพี่น้องพอ ผู้ใดติดปากขึ้นเมื่อบานโจกออกมาหลายๆเด้อ ยามเย็นเย็นตะเวนกำลังร้อนร้อนนกนาคณะกับพรบินร่อนสู่เคียงกันมาตาหนึ่งตาสักคุณนายอยู่เคียงกับพรที่ผู้รูปเรียงส่งสำเนียงรักกันกลมเกลียวเราจึงรังก็บอกส่วนคนน้องที่ เราคนเดียวคิดถึงคนไกลของเดียวบอกแค่เที่ยวเที่ยวตามทุ่ง นา ขอบคุณทีมงานบ้านเอดีนะทีมงานเตางอย มองดูฟ้าเห็นซากุระเคียงคู่เป็นเตาตกยามแลงตะเวนกับคอยเคียงคู่สุรังสุดที่ยังได้ยินเขาผู้ที่ใจของเขาอยู่น้ำขบุญหัวใจอุ่นน้ำเขาก็พออีกนักเขาไม่จะลืมกระบอกเขาใจบอกว่าอีกตอนนั้นเราเคยอ่านมาจากสองเราเคยสัญญาว่ารักกันแท้ คิดถึงสีแปรไปแต่ของเพียงนาตอนนี้ถึงสุกุราต้องทุ่งนาเป็นสีทองเดี๋ยวนี้จะไม่มีความหมายมองไปไหนก็ไม่ใช่ จะไปอยู่ในเรือนทองจะไปอยู่ในเรือนทองกลับไปน้องกลับขึ้นบ้านนากลับไปอยู่เคียงกายเป็นกำลังใจให้อายคนงามคิดถึงอยู่ทุกเวลาคิดถึงอยู่ทุกเวลากลับขึ้นมาบ้านนาแต่ใจกลับกลับขึ้นมา บ้านนาเกิดเอ้านี่นะจะเป็นคน คนคน พอนพอน มองดูฟ้าเห็นซากุระเคียงคู่เป็นลำตกยามแลงตะเวนกับคอยเคียงคู่สุรังสุดที่ยังได้ยินเขาผู้ที่ใจของเขาอยู่น้ำขอบคุณหัวใจอุ่นน้ำเขาก็พอเด็กนักเขาไม่จะลืมกระบอกใจบอกว่าอีกตอนนั้นเราเคยอ่านภาษาสองคนเคยสัญญาว่ารักกันที่แท้ คิดถึงสีแปรไปแต่ของเพียงนาตอนนี้ถึงซากุระต้องทุ่งนาเป็นสีทองเดี๋ยวนี้จะไม่มีความหมายมองไปไหนก็ไม่สน จะไปอยู่ในเรือนทองจะไปอยู่ในเรือนทองกลับไปน้องกลับขึ้นบ้านนากลับไปอยู่เคียงกายเป็นกำลังใจให้อายคนงามคิดถึงอยู่ทุกเวลาคิดถึงอยู่ทุกเวลากลับขึ้นมาบ้านนาแต่ใจกลับกลับขึ้นมา บ้านนาเกิดเธอ เคยหอมแก้มที่บอกเป็นผู้ของเจ้าทั้งหมดตอนนี้สาวจะไม่อยู่คนเป็นไทยจะรอไปพบพ่อนุ่มรอพบคงเห็นเป็นที่ลงอยู่ในเกียรติใจลืมมาเห็นคนไทยคือคนไทยคือไอ้เด้ออุ่นนุ่มเท่านั้นมันจะเป็นที่ค่อยเจ้ากลับมาไอ้ขนาดที่คิดว่ายังไงไอ้ขนาดที่คิดว่ายังไงแต่เสียงคนไทยกลับมาบ้าน ดาวคือ มายามบ้าน
มารวมกันบนบ้านน้อง วังโพคนดีนาเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำยามย้ำคำเคยสัญญาผมจองมองหา ผมความฝัน เรา หนีไปไปทำงานใส่ต้นไม้หน่อยพอเขาหนีไปคำไปทำงานใส่ต้นไม้หน่อยพอเขาเย็นลุกหนาวก็สามารถลงลงลงไหล ทำไมเจ้าบอกมาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามมาเพื่อชีวิตเพลงหมอลำสาวชุดดำก็จะทำคนดีก็คือดังเดิมชีวิต ได้เพราะผลงานออกหน้าเวทีคืนนี้ไปไกลเป็นไปลำไป แต่ในหัวใจระกำหัวใจไอ้ชอบคือฮอดแต่สาวฟังลำไม่น้อยที่นางคุยดำหัวใจหมอลำชาว เย็นลงต่อจะตามไปมองคนมองคนตรงนี้เย็นลงต่อจะตามไปมองคนมองคนตรงนี้หน้าเวทีมีสาวคอยที่แฟนแต่แฟนโกเป็นคนงาม คนงามไอ้หนุ่มหมอลำแต่ฟังต่อแฟนก็หูอยู่ดอกว่าแฟนเท ฝากคำไปหาสาวรักคนเคยรำพึงพระเอกหมอลำคือสาวซึ้งที่เคยฟัง สั่งเข้าไปน้ำเสียงลำลองสั่งเข้าไปน้ำเสียงลำลองเป็นทำนองว่าคือรถแฟนเก่าบอกผู้สาวมาแซวนางใจนั้นใจมองหาที่ถึงแฟนสาวผสมสาวยิ่งแฟนแต่หาคนแฟนน้องก็มองไม่ได้ออกลำยำใจหัวใจ คือทอดสาวฟัง ลำ อีหลีเด้อ